กินได้อยู่นะเจ้า เออ เออ ขาด สวัสดีเจ้า คลิปนี้อยู่กับแพงฮักบ้านนาเจ้า เจอกับแพงบรรยากาศกลางป่าอีกเช่นเคยนะเจ้าเนาะ นี่ วันนี้ก็ตั้งใจจะมาหาเป็นดอกกระเจียวนะเจ้า สำหรับป่านี้นะเจ้าเนาะ เพราะว่าปีที่แล้วเคยมาเก็บอยู่แล้วมันมี แต่ว่าปีนี้คือไฟบ่ได้ไหม้ป่านะเจ้าเนาะ อาจจะหายากหน่อยนะ แต่ก็หาอยู่หากินกันไปนะเจ้าเนาะ นี่ก็เนาะพี่น้อง มันถึงฤดูของดอกกระเจียวมันออกละ แต่ว่าดินมันแห้งมากนะเจ้า ป่าที่แพงไปหาหน่อไม้เนาะ หน่อโจดเนี่ย มันมีละ คิดว่าทางนี้น่าจะออกอะ แต่อาจจะหายากนะเจ้า ขึ้นแล้ว
กำลังเป็นจูมขึ้นมา
ไหน ไหนขอดูดิ โอ้ย กำลังเริ่มเนาะ
กำลังน้อยๆ นี่ต้นมัน มันอยู่ถึงใบตามธรรมชาติ
เอาละ เจอแล้วเจ้า ดอกแรกเจ้า กระเจียวแดง ดอกแรกแหกมานเจ้า กระเจียว ดึงเลยนะเจ้า กำต่ำๆ อุ้ย ขาดดอกแรกเฮา เสียงเดินใบไม้อาจจะดังนะเจ้า ฮู้ ดอกนี้บาน กินได้อยู่นะเจ้า เออ ไป ตัวนี้หอม นี่ โอ้ย หายากยากเจ้า โอ้ย โอ้ย นี่ ดอกนึง ดอกน้อยๆ นะเจ้า บ่ใหญ่ เออ ขาด อ่ะ ไม่เป็นไร กินดอกดีๆ เจ้า เสียงจักจั่นฮ้องนะเจ้า อาจจะดังนะเจ้า แพงแนมผ่อไข่จักจั่นอยู่ แต่ว่ายังบ่หันเจ้า ยังบ่ถึงช่วงฤดูเปิ้นจ้ะ นั่น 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 ถ่ายยาวๆ เลยแหละ ใกล้ๆ กั๋นนะเจ้า อันนี้ต้นเขืองนะเจ้า หรือยอดเขือง เนี่ย อยู่ใก้กั๋น ถ้ามีหลายนี่แพงจะเก็บนะเนี่ย เอาไปลวกกับน้ำพริกได้อยู่เจ้า ใส่แก๋งหน่อก็ได้ แต่นี่แพงเห็นยอดเดียวอยู่ แพงยังบ่เก็บเจ้า นี่นะเจ้า ป่านี่โดนไฟไหม้นะเจ้า ถ้ามันเกิดก็ถ้าจะหาง่ายขึ้นนะเจ้า ไปดูตรงตี้มันเคยออกเนาะ ต๋อนปี๋ตี้แล้วนะเจ้า นั่น อยู่ข้างต้นไม้นี่ดอกนึ่งเจ้า สำหรับป่านี่ก็เป๋นป่าตี้สองตี้แพงมานะเจ้า ก็มีแหน้อยนะเจ้าเนาะ มันเถิงฤดูมัน แต่ว่ามันออกบ่หลายเจ้า แล้วก็บ่มีฝนตวยนะเจ้า ไป เดี๋ยวแพงจะลองไปดูอีกป่านึ่งนะ เอาหื้อมันพอได้กิ๋นเจ้า พอได้อยู่ได้กิ๋น ป่าก็บ่ได้ไกลกั๋น มา ต๋อนนี้ย้ายมาแหมป่าแล้วเจ้า <laughs> ป่าตี้สาม เนี่ยบ่าว สองป่าตี้ผ่านมาได้หลายยัง <laughs> ไป ไป ดอกนึ่ง ดอกบ่ใหญ่นะเจ้าเนี่ย แยกหากับบ่าวไทบ้านนะเจ้า บ่าวไทบ้านขอเข้าไปข้างในลึกหน่อยนะเจ้า ส่วนแพงแยกหาใก้ๆ กับหนทางนะเจ้าเนาะ ใก้ๆ กับทางออกเจ้า ป่านี้ค่อนข้างที่จะอันตรายนะเจ้าเนาะ เจ้าป่า มีเจ้าป่าอยู่นะเจ้าเนาะ ต้องก๋านความไวหน่อยนะ แพงก็เลยหาอยู่ใก้ๆ ทางดีกว่าเจ้า ป่านี่ถ้าหน้าเห็ดนี่มีเห็ดนะเจ้า เนาะ ก็จะมีเห็ดเผาะ เห็ดระโงก เห็ดสมปีเนี่ยออกนะ ปีที่แล้วแพงก็ได้ดอกกระเจียวอยู่นะเจ้า ปีที่แล้วเหมือนไฟไหม้ แต่ปีนี้ดูแลไฟดีมากเลย บ่ไหม้เจ้า อ่ะ ก็ลุ้นเห็ดไปกันนะเจ้า เสียงแมงแจ้ฮ้องเนาะ ดังขนาดเลย พี่น้องแสบแก้วหูกันก่อ นี่ดอกนึง นี่นะ นี่ แต่ละดอก นี่หัน ดอกนึง เนี่ย พอได้อยู่ มันหายากเจ้า ไปเก็บก่อน กระเจียวตี้หันนะเจ้า ตี้ชัยภูมิฮ้องกระเจียวแดงนะเจ้า สีม่วงนี่ ส่วนบ้านแพงฮ้องดอกอาว ดอกอาว อันนี้ก็ถือว่าดอกบานแล้วล่ะ ถ้าเป็นช่วงฤดูจริงๆ แพงจะบ่ ถ้าช่วงตี้มันหลายแต๊ๆ แบบนี้แพงจะบ่เก็บเจ้า แต่ตอนนี้มันยังเป็นช่วงต้นฤดูเนาะ มันหากินยากอยู่นะเจ้า แล้วมันก็พอกินได้อยู่นะเจ้า แต่มอนว่าตั้งใจจะไปทำก็อัดกบเนาะ อยากกินอัดกบ ต้องไปหากบมา <laughs> อ่ะ รสชาติมันก็จะเหมือนกับเฮากินดอกข่า หน่อข่าประมาณนั้นนะเจ้า หอมนะ มา บ่าวไทบ้านมาแล้วเจ้า เป็นยังไงจ๊ะข้างใน
เดียว
อุ้ย งาม อุ้ย ดอกงามเลยนะเจ้า นี่ ถือว่าดอกสวยเลยแหละ ได้หลายเลยแพงอยู่ มาแล้วเจ้า อยู่กับยายมอนนะเจ้า
เจ้า หวัดดีเจ้า
ดอกกระเจียวจะไปหามานะเจ้า นี่ ดอกงามๆ เลย ว่าจะแก๋งเนาะ แก๋งแคนะเจ้าเนาะ ตอนแรกว่าจะอัดกบ <laughs> มันบ่มีกบ
ฝนบ่ตก
<laughs> ก็เลยว่าจะแก๋งแคหมูเนาะ แก๋งแคหมู แล้วก็เดี๋ยวจะเซาะหาผักในสวนเนี่ย อ่ะ ก็แก๊กๆ ผสมไปเนาะ เจ้า นี่ เฮาจะใส่ดอกอาวเนี่ยเจ้าเนี่ย มั่วๆ เลย ป่ะ เดี๋ยวเฮามาเตรียมเครื่องกันเนาะ ป่ะ ใส่ดอกกระเจียวตี้เฮาหามาเนี่ยเจ้า นี่ต้นหอม ผักหลากชนิดในสวนเจ้า นี่ วันนี้เป็นแก๋งใส่หมูนะเจ้า วันนี้เขาจะแกงแคกับแกงอ่อมอีสาน
อือ
เอามารวมกันเลยเจ้าเนาะเป็นสูตรของเฮาเองนะผสมกัน
เฮามาอีสานเราก็ต้องแกงที่ต้องฮัดเนาะ
ปนอีสานปนเหนือนะแม่เนาะ
คนเหนือนี่เฮามาอีสานมาบ้านลูกเขย
น้ำปลาร้าน้อยเจ้าไปใส่หลายเด้อมันจะเค็มอีกอะ ใส่กะปิไปแล้วนะเจ้า ส่วนผสมของพริกแกงนะเจ้าก็จะมีชูรสมีรสดีใส่กะปิใส่เกลือจ้ะเจ้า
อร่อยอร่อย อืม อร่อยแล้ว
ในนี้ก็จะมีน้ำปลาร้าแล้วก็น้ำปลาด้วย
แซ่บมากแซ่บมากเลย
ตบท้ายด้วยข้าวคั่วเจ้า หอม น่าไหม เรียบร้อยนี่
อร่อยจังเลย ลอง ลองดูเหมาะ
เหมาะเหมาะเหมาะเรียบร้อยแล้วเจ้าเดี๋ยวเราหาข้าวกินพร้อมหน้าพร้อมตานะเจ้าเนี่ย
อืม
แกงแคหมู
แกหมู
จ้าใส่อันดอกกระเจียวน้ำ
นั่นแหละดอกกระเจียวมีบ่ละ
มี มันปนๆเละๆไปละ
หนึ่งลำ อืม
นี่กับข้าวบ้านเฮา
อร่อย
อยู่ง่ายกินง่ายเจ้า
อืม
นี่ ดู
อืมจัง
แกงผักละ
ไข่มดแดงใครมาขายเนี่ย
ป้าสายซื้อ อือ
อันนี้เป็นแกงแค่เนี่ย ปลาแห้ง เป็นจังได๋วะคือบ่
<laughs>
ฮะ
อยู่
คุณเติ้งอะแกงเนี่ย
คือแกงอ่อมบ่
คุณครับ
เป็นแกงออม
คุณบ่เติ้งนะแกงเนี่ยลูก
หนูปนกันเด้เอาแกงอ่อมกับแกงแคหนูเอามาทำสูตรรวมกันเลย
หลานเติ้งอ่ะ อืม
ชกุลละกินอะไรได้ กินได้ทุกอย่าง
หมดเนาะ
ไฟนี่ตั้งทำไมวะ
ถ้ามีพัดลมนะกินแซ่บนะ
นั่นแหละ
เดี๋ยวไปเอาพัดลมมาให้
อืม
อยู่ใกล้
อืม
อยู่ตู้เย็นตู้เย็น
นี่เนาะ
มีในนี่อยู่แล้ว
ป่า
เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะเจ้าก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้า ขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะหาอยู่หากินบ้านเฮาไปนะเจ้าเนาะหามาก็มาทำกินนะเจ้าเนาะพอได้อยู่ได้กิน เป็นกากับข้าวกับปลากันไปนะเจ้า เอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้า
ไปครับ
สวัสดีครับ
ครับ
นี่โอ้ย คือบ่ล่ะพ่อบ่าวไทยบ้านหน้าคือกันบ่
อืม นะ